ถ้าอยากจะเดินทางไปไหนสักที่ทุกคนก็คงนึกถึงรถเรือเครื่องบินหรือรถไฟและที่นี่ก็คือสยามดินแดนที่หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นมาช้อปปิ้งดูหนังเดินปิ้งกันอย่างเยอะแยะมากมายแต่ความเยอะนั้นไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะครับ
เพื่อนๆดูสิครับรถติดขนาดนี้กว่าจะขยับแต่ละเซนเนี่ยโอ้โหคนรักรถและรักธรรมชาติอย่างเรารับไม่ได้เลยครับเพราะว่าเผาผลาญน้ำมันไปเท่าไหร่แล้ว
เพราะว่าการเดินทางในกรุงเทพไม่ได้มีแค่รถยนต์อย่างเดียวนี่ก็คือจักรยาน Merida Speeder ที่ตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยและขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ Shimano 24 Speed ส่งกำลังผ่านล้อ Double Alloy Black รีดพละกำลังได้ 1 แรงคนกับ 2 เท้าถีบและถ้าพูดถึงอีกหนึ่งทางเลือกก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่มนุษย์ใช้กันมาอย่างยาวนานกว่า 6 ล้านปีที่แล้วนั่นก็คือการ เดิน
และเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าในการเดินทางถ้าจะเอาให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางรถทางจักรยานหรือว่าทางเดินเนี่ยแบบไหนเนี่ยจะถึงที่หมายได้เร็วที่สุดและจุดหมายของพวกเราวันนี้นะครับก็คือการเดินทางจาก bts สยามครับไปกินข้าวที่ทองหล่อถ้าใครไปถึงก่อนนะครับกินฟรี แม่ของฟรีนี่ชอบอยู่แล้วครับ
โดยคนที่จะขับ Lamborghini ในวันนี้ก็คือคู่แข่งของผมตั้งแต่เกิดมาปุ๊บแย่งของเล่นผมทันที นั่นก็คือจิมมี่น้องชายผมเองและวันนี้ผมได้นักปั่นจักรยานเท้าทองคำพี่โมที่ปั่นมาแล้วกว่า30 ปีมากกว่าอายุเขาซะอีก ไม่ว่าจะระยะทาง10 กิโล100 กิโลหรือ1,000 กิโลเขาก็ยังไม่เคยทำ และแน่นอนที่สุด ผมจะอ่อนให้ทุกคนโดยการเดิน
เอาแล้วครับทุกคนรถพร้อมไหม
พร้อม
จักรยานพร้อมไหมพี่
พร้อมทุกคนพร้อมนะครับห้ามโกงครับ3 2 1ไปไป ไปแล้ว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 
แต่ผมบอกเลยว่าจักรยานเนี่ยไม่ง่ายนะครับที่จะชนะแต่ไงก็ตามนะครับเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าการเดินเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยที่สุดแล้วก็ยากที่สุดคนอย่างผมนะครับจะไม่มีทางเหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยมีเจ้านี่ครับนี่ครับผมนี่คือแอปพลิเคชัน WIRTUAL เป็นแอปพลิเคชันใหม่ Exercise to Earn Platform หรือออกกำลังกายแล้วเนี่ยยังได้เหรียญคริปโตไปด้วยนะเพื่อนๆเป็นแอปพลิเคชันที่เจ๋งมากๆครับเรียกว่า Sweat Mining ปกติแล้วนะครับเวลาที่เราจะขุดเหรียญอะไรต่างๆใช่ไหมเพื่อนมันก็ต้องใช้การ์ดจอใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆแต่นี่ครับเป็นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดที่เราใช้เหงื่อของเรานะครับขุดเหรียญออกมาทุกคนต้องบอกเลยว่าถูกใจสายออกกำลังกายอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานเนี่ยก็สามารถเอาเหงื่อของเรานะครับแปลงเป็นการขุดเหรียญออกมาได้นะทุกคนเพื่อนๆเห็นเหงื่อผมไหมครับตอนนี้เนี่ยคริปโตทั้งนั้น
และการเชื่อมต่อก็ง่ายมาก ๆ ครับ เพื่อนๆ แค่โหลดแอปพลิเคชัน เชื่อมต่อกับ Smart Watch รุ่นไหนก็ได้ อย่างผมเนี่ยใช้ Apple Watch แล้วก็เชื่อมต่อกับ Strava หรือเพื่อนใช้ Garmin ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถเข้าไปเลือก challenge ที่เราจะเล่น อย่างผมเลือกกีฬาเดิน
Premium Starter Kit Challenge
และที่เจ๋งกว่านั้นนะ เพื่อนๆ สามารถออกแบบตัวละครอวตารแบบที่เพื่อนๆ ชอบได้เลยนี่ ผมเลือกให้ทรงผมเดียวกับที่เซตมาวันนี้เลยนะครับเนี่ย แถมยังใช้เหรียญ Virtual Coin ที่เราได้จากการออกกำลังกาย ไปซื้อสินค้า In App และ NFT แต่งตัวละครหรือไอเทมต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มแรงขุดให้ได้เหรียญมากขึ้น
เอาล่ะ เราก็แค่ทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันง่ายๆ แบบนี้นะครับ สุดเท่แค่เดินก็ได้เหรียญคริปโตแล้วเพื่อนๆครับ ค่อยมีกำลังใจในการเดินหน่อยทุกคน และถ้าใครสนใจนะครับ อยากใช้เหงื่อของเราเนี่ย การออกกำลังกายนอกจากจะได้ผอมแล้ว เอาไปขุดเหรียญคริปโตได้ด้วยนะครับ เตรียมรอโหลดได้เลยนะเพื่อนๆ 15 มีนาคมนี้นะครับผม ลุย
และตอนนี้แผนของผมก็ได้เริ่มขึ้น ผมต้องนั่ง bts จากสยามไปทองหล่ออีก 7 สถานี และจิมต้องขับจากสยามร้อนไปมาบุญครอง เลี้ยวเข้าพระราม 4 เพื่อไปออกหลังเอ็มโพเรียม และจะลัดเข้าไปในทองหล่อ ส่วนพี่โม วิ่งเส้นใต้ bts ยาวๆ สบายๆ สบายจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู และระหว่างที่ผมยืนรอ bts ผมก็สงสัยว่า
อยู่ไหนแล้วครับน้อง
โอ้โห รถยังติดเดินจริงไหมเนี่ยคุณเนี่ย
ผมอีก 4 สถานีก็ถึงแล้ว
เดี๋ยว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 สถานีอะไรเขาบอกให้เดิน
เอาก็เดินขึ้น bts ไงครับ
โอ้โห
คุณไม่ได้บอกนี่ให้เดินทางไหน แล้วพี่โมเป็นไงบ้าง
คิดว่าพี่โมน่าจะปั่นแบบหน้าร้อนอยู่อะ
ตอนนี้ผมจะถึงเอ็มควอเทียร์แล้ว โอ้ย ดูสภาพเขาก่อน
สุดชีวิตสุดชีวิต แต่ไม่เป็นไรครับ
เออ
เดินเนี่ยเราก็ถือว่ายืนออกกำลังกายไปด้วยนะ อากาศเย็นๆสบายๆ ไม่เมื่อยขาเท่าไหร่
โกงเนี่ยอย่างนี้ต้องเดินไปเดินมาบน bts ด้วยได้แฟร์
เดินได้เนี่ยคนเยอะมากโอเคเดี๋ยวเจอกัน
จ้าบอกเลยนะครับว่ารถติดในกรุงเทพเนี่ยตรงกับสโลแกนกรุงเทพ ชีวิตดีๆที่ลงตัว
แต่สิ่งที่น่าจะคล่องแคล่วรวดเร็วที่สุดในการแข่งขันนี้ก็น่าจะเป็นจักรยาน และผมเชื่อว่าตอนนี้พี่โมได้นำหน้าไปแล้วอย่างแน่นอน
ถึงก่อนแน่นอนครับ เดี๋ยวต่อให้เขาขึ้น bts ไปก่อนนะครับแต่ bts จะมาสู้กับฮุราคานของผมได้ยังไง
ตอนนี้พี่โมกับจักรยานคู่ใจของเขา ติดอยู่ที่แยกอโศก ติดวันนี้ยันชาติหน้า จิมก็ยังรถติดอยู่ที่พระราม 4ไม่รู้ว่าติดสาวแถวนั้นหรือเปล่า ผมได้นำทุกคนมาอยู่ที่ bts ทองหล่อเป็นที่เรียบร้อย แต่ปัญหาก็คือ
เอาแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สถานีทองหล่อนะครับเพื่อนๆเร็วมากตอนนี้ผมกำลังเดินลงบันไดนะครับมันหลายก้าวมากๆนะทุกคนเริ่มเสียเหงื่อแล้วนะครับแล้วก็การที่จะไปเจเวนิวจากทองหล่อเนี่ยมันไกลมากอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ผมก็ได้หลุดจากเอ็มควอเทียมาเรียบร้อยอีกแค่ป้ายเดียวเท่านั้น
ตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะมายืนหน้าซอยทองหล่อนะดูซิว่าเราจะเห็นแลมโบมาหรือเปล่าปึ๊บ ไม่มีแลมโบกินี่ไม่มีจักรยานมาแต่แน่นอนนะการจะไปเจเวนิวเนี่ยจากตรงนี้ไปน่าจะประมาณเป็นกิโลถ้าเดินไปก็คงเหนื่อยมากแน่ๆทุกคน
และผมก็นึกขึ้นได้เมื่อเหลือไปเห็นพี่วินกำลังจอดรถรอผู้โดยสารอยู่ข้างทางเหมือนกับกำลังรอผมยังไงเยี่ยงนั้น
ใกล้ถึงแล้วครับทุกคนเราถึงแล้ว เราก็ถึงแล้ว โอ้โหโอ้โน จอดไหนได้บ้างครับ ไปครับผม
เอาละครับทุกคนครับ เราเนี่ย กินกาแฟจนอิ่มแล้วครับ
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
บ้าปะเนี่ย ถึงก่อนได้ไงอ่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นมสัน เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไกล จะบ้าหรือไง
แทเด้ ผมก็ถึงที่หมายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดูดิว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ทุกคน32 นาทีเดี๋ยวกดหยุดก่อนกับ14 วินาทีเท่านั้นทุกคนเป็นไง นี่ขนาดเสียเวลาระเหยเดินไปเดินมาด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆไม่งั้นเร็วกว่านี้แล้วครับเฮ้ย ยังครับยังเขามาแล้วครับหลังจากที่ผมเนี่ยนั่งกินกาแฟรอนะครับขนมนี่หมดไปแล้วนะ กินจนอิ่มอ่ะทุกคนแลมโบเพิ่งมาถึง <laughs> เดี๋ยวไปดูเวลาในเครื่องเขานะว่านานขนาดไหนนะกินกาแฟจนหายง่วงแล้วครับทุกคนครับ
บ้า
แต่ว่าไอจิมเพิ่งมาถึงนะครับช้าเกิน
อะไรนี่ผมขับมาแค่50 นาทีเองเนี่ยรถยังติด
โอ้อายเขาเนี่ยขับแลมโบมาช้าขนาดเนี้ยโอ้จบแล้วครับจบแล้วครับ
แต่พี่โมยังไม่ถึงใช่ป่ะ
ยัง
โอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็จะชนะหนึ่งแล้วครับ
<laughs> เอาละคนสุดท้ายมาแล้ว
เฮ้ย
ไปไงพี่เหนื่อยครับพี่
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
มาลงกัน
แล้วกันกี่โมงเนี่ยพวกผมนี่มาถึงกันเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
จิมต้องไปดูทาง
ประเทศไทยเราได้ส่งนักบินอวกาศค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่
เดินไม่ได้อะ
ทางดีอยู่ <laughs> เป็นไงเวลาเท่าไหร่พี่เวลายังกดอยู่ปะ1 ชั่วโมง 5 นาที นี่โอ้โหสุดยอดพี่สุดยอด เอาเลยพี่เป็นไงครับ
Man, I'm dead.
ยังไม่หายเหนื่อยเหรอพี่ถือว่าออกกำลังกายอันนี้ก็นั่งหลังแข็งอ่ะคุณอ่ะ
ไปแอร์เย็นๆแอร์เย็นๆ
แอร์เย็นๆนะเพลงเพราะวันนี้ถึงพี่จะมาช้าสุดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงพี่ต้องเลี้ยงข้าวผมอยู่ดี
ได้
คุณด้วย
สบาย
วันนี้พี่ถือว่าได้ออกกำลังกายละพี่เสียเหงื่อแต่ถ้าพี่โหลดแอป WIRTUAL เหมือนผมนะพี่ได้ขุดเหรียญไปด้วยพี่รู้ป่ะ
จริงเหรอ
จริงแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้พวกการ์ดคอมพิวเตอร์เครื่องลิกต่างๆใช้โปรแกรมต่างๆใช้ไฟฟ้านะครับในการขุดเหรียญแต่นี่ใช้เหงื่อในการขุดอะทุกคนคือได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้เหรียญคริปโตด้วยอ่ะนี่เราอยู่ในยุคไหนกันแล้วเนี่ยโคตรเจ๋งอะเพื่อนๆขอสรุปง่ายๆเลยนะเพื่อนๆไม่ว่า Lamborghini นะครับจะแรงแค่ไหนนะหรือว่าพี่โมจะปั่นแรงแค่ไหนเนี่ยยังไงก็แพ้ผมอยู่ดีนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆแอปพลิเคชัน WIRTUAL นะครับที่ได้เปลี่ยนแปลงการออกกำลังกายทำให้การออกกำลังกายเนี่ยท้าทายมากขึ้นซึ่งตอนนี้นะเพื่อนๆใครสนใจนะครับรูปแบบการออกกำลังกายของเราเนี่ยก็รองรับทั้งเดินนะทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานแล้วก็ว่ายน้ำนะทุกคนนะแต่อย่างที่บอกนะเพื่อนๆไม่เป็นจะต้องแบบออกกำลังกายแบบเอาเป็นเอาตายนะพี่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเพื่อนสามารถแบบเดินชิลๆเดินไปทำงานเดินไปซื้อของก็สามารถเปิดแอปขุดให้เขาได้ขุดเหรียญคริปโตกับเราได้ตลอดเวลาครับผมและสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะเตรียมตัวรอออกกำลังกายพร้อมกันได้เลยนะ15 มีนาคมนี้เขาจะเปิดให้โหลดพร้อมกันทั่วประเทศแล้วแต่พิเศษกว่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มออกตอนนี้เลยเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นคนแบบเดินเยอะอยู่แล้วออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วอยากขุดเหรียญแล้วเนี่ยเขาก็มี Premium Starter Kit Challenge ให้ทุกคนได้ซื้อซึ่งจะได้รับสิทธิ์ลองเล่น WIRTUAL ก่อนใครแบบผมนะแถมพร้อมกับไอเทม NFT แต่งตัวอวตารเจ๋งๆที่ช่วยให้เราขุดเหรียญได้มากขึ้นอีกนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับทุกคน และแน่นอนที่สุดนะครับขอบคุณเพื่อนที่ดูคลิปจนจบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You wear a hat, they call dad. Me, I'm the dad in the hat. You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three, I be missed for the road.